สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในคลิปในตอนนี้นะครับเราก็จะไปสู้บอสกันนั่นเองนะครับบอสที่เราจะสู้ก็จะเป็นบอสมาลูเกตนั่นเองนะทุกคนก็เป็นบอสที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะคือผมให้มันโหดสุดในเกมเลยทุกคนด้วยแบบ มันมีเฟส1แล้วก็เฟส2แล้วก็การโจมตีเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะแบบใช้จังหวะหลบค่อนข้างเยอะมากนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ท้าทายมากๆเลยสำหรับในเกมนี้นะครับโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสแกนหาบอสนะครับตอนนี้ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ข้างในนี้เลยนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมเดินดูเนี่ยข้างในนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเขาวงกตนะทุกคนแล้วรู้สึกว่าบอสจะอยู่ข้างในนะครับนั่นก็แสดงว่าเราต้องเข้าไปในเขาวงกตนี้นั่นเองนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีจุดวาร์ปตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ <coughs> โอเคป่ะลุยกันเลย แถวนี้นี่รู้สึกว่าไอ้พวก monster พวกนี้เยอะมากนะทุกคน เหมาะแก่การแบบเป็นแบบที่ spawn บอสมากๆเลยนะสถานที่นี้ แบบเหมาะกับแบบเป็นบอสอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห ใช่เลย โหชัดเลย ถึงแล้วทุกคน โอ้โห ทุกคนกว่าจะเข้ามาได้ ค่อนข้างที่จะงงมากๆนะทุกคนผมบอกเลย กว่าจะมาถึงจุดบอสได้นะครับ โคตรงง ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำกันต่อนะทุกคนนั่นก็คือเราต้องเคลียร์ที่นี่ให้มันโล่งที่สุดนั่นเองนะครับมาทุกคนลุยเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ โล่งไปที่เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้ก็พร้อมสู้แล้วนะครับโอเคทีนี้วิธีการที่จะ spawn เจ้ามารูเกสได้เนี่ยเราต้องไปเก็บเจ้านี่ก่อนทุกคนเป็นผลึกกะโหลกคริสตัลนั่นเองนะครับสำหรับผลึกกะโหลกคริสตัลเนี่ยเราก็สามารถได้จากการตีกล่องตีไหจาก biome ของหินนั่นเองนะหรือง่ายที่สุดนะครับตีจาก monster เจ้าพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายนั่นเองนะทุกคนประมาณนั้นนะครับพอเราได้มาสัก3อันนะครับทุกคนเราก็คลิกขวานะครับรวมให้มันเป็น1ชิ้นนั่นเองนะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ใช้ทั้งหมด10ชิ้นเลยนะทุกคนหากระตาแหกหายากด้วยนะ ไม่ได้ drop ง่ายๆนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าผมตีแป๊บเดียวได้มา30แล้ว drop ง่ายมาก นี่เลยพอเราหลอมรวมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นกะโหลกคนทรงแปดเปื้อนนั่นเองนะครับพอเราได้มาแล้วเราก็เอามาวางได้เลยนะโอเคมาผมขอปั๊บก่อน ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะทุกคน เนี่ยชุดของผมก็ประมาณนี้เลยนะก็คือเป็นชุดที่แบบ ใส่มาตลอดนะตลอด 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ ลองดู มา ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า นี่แน่ ไอเนี่ยร่างแรกยังไม่เท่าไหร่นะทุกคน บอกเลย เฮ้ยโอ้โหยังจะโดน อุ้ยอุ้ยปล่อยไฟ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกได้คำเดียวว่า สู้ไม่ได้เลยครับผม มาทุกคนผมกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วจ้าเมื่อกี้ตายยังเขียดเลย มาดูกันว่าครั้งนี้จะรอดหรือเปล่า แต่ดูจากชะตากรรมตายครั้งแรกแล้วน่าจะ <sighs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคน <coughs> ไปลองดู อีกสักรอบนะครับ ผมอยากรู้มากอะว่าแบบเวลาเราฆ่ามาได้แล้วเราจะได้อะไรบ้างนะ แบบจะได้มากกว่าของปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย มา โอ้โห มันตีแม่นจังวะ ได้เว้ยหลบได้เว้ย เฮ้ยหลบนายหลบนาย ไฟแค่นี้ easy หลบก่อนนะหลบก่อนนะ เราต้องใช้มานาในการเล่นนะทุกคน โอเคร่างหนึ่งมันตายแล้วนะครับ โอ้โห ไอ้ร่างนี้แหละเราต้องหลบมันดีๆเลยทุกคน เราสามารถใช้บนรดน้ำราดน้ำได้นะทุกคนเฮ้ยชุบ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค ขนนกว่องไวเนี่ยต้องมีนะทุกคน บอกเลย แล้วก็มีสัก มีอาหารเพิ่มความเร็วด้วยก็ดีนะครับ ชุบ ชุบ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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ ชุบ เย้ย โอเค เล่นสาย summon นี่ค่อนข้างสบายนะวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เอาเฮ้ยมันยืนนิ่งอ่ะ อุ้ย ไม่นิ่งแล้ว โอเคทุกคนตายแล้ว เย้ เป็นการแก้มือที่ดี มาดูของในกล่องกันดีกว่า ชึบ ขอดูหน่อยนะได้อะไรมาวะเนี่ย อันนี้เป็นของใหม่นะเป็นเลนส์รอยแยกนะครับ damage เวทบวก 8% นะครับใส่มือรองของเราเนาะ teleport ในระยะเวลาสั้นๆหรอ หู ขอลองหน่อย อันนี้ต้องลองนะของใหม่ ขอลองหน่อยนะสักหนึ่งอัน ชุบ โอ้โห เฮ้ยดีเนี่ย โอ้ดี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 เลยดีเลย นี่ ก็คือแบบ warp ได้แบบเหมือนคล้ายๆบิงอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า ได้ของค่าโอเคนะได้กระทามาด้วยนะครับได้เป็นการ์ด Oracle นะครับ ก็โอเคนะของไม่ได้น่าเกลียดนะครับได้สร้อยคอมาด้วยเนาะอันนี้เป็นสร้อยคอหัวกะโหลกเนาะก็ถ้าเกิดว่าใส่ครบเซตของเขาเนี่ยก็จะเป็นศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้นะครับก็จะโดน damage ลุกไหม้เนาะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลองเล่นอีกสักครั้งดูนะกันนะทุกคนว่า มันจะ drop ของที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับมาจะลองเล่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็หาเศษก่อนนี่เศษ คือเทคนิคการเล่นเจ้าตัวเนี้ยคือว่า มีขนนกว่องไวอะดีนะผมบอกเลยพวกขนนกว่องไวนะครับแล้วก็เล่นสาย summon เนี่ยสบายเลยนะคือวิ่งหนีอย่างเดียววิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับวิ่งหนีอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวลูกน้องเราเนี่ยจะตีให้ เราวิ่งแล้วก็ spawn ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะก็คือจบเลยนะครับมาทุกคนพร้อมละวางเลยนะครับชึบ มาเตรียมพร้อม นี่แน่ตีเข้าไป มา ชุบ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  มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่ คือแบบสาย summon นี่คือสบายมากอ่ะผมบอกเลย อันนี้คือเล่นโลกยากนะครับทุกคน ไม่ใช่โลกง่ายนะเนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ย หลบหลบวิ่งวิ่งหลบหลบแค่นั้นพอเลย ขอให้คุณมีขนนกว่องไวนะครับแล้วก็ มีข้าวเพิ่มความเร็วเนี่ยแค่นี้จบเลย เนี่ยร่างหนึ่งจะตายอยู่แล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยตึงกว่านี้เยอะนะครับ เฮ้ยหลบนี่หลบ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  เราก็หาสเปรย์เล่นเอานะทุกคนเนี่ย วิ่งวิ่งหลบหลบนะครับ โอ้ยเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดน โดนทีนี่โคตรเจ็บผมบอกเลย ขยันหลบนิดนึงนะทุกคนมัน warp มานี่เรา warp กลับเลย โอเค เนี่ยพยายามแบบวิ่งวิ่งวับวับนะครับทุกคน วิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะวิ่งหนีอย่างเดียว ต่อยไม่โดนเลยไหม ต่อยไปทั่วเลย วาร์ปมา เราก็หลบ นี่ <laughs> ได้ของใหม่มาบิงหลบง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ อ้าวตายแล้ว โอ้โห ง่ายมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของใหม่กันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างเนาะอันนี้ผมก็ทำช่องว่างเอาไว้แล้วนะครับไปดูกัน ชึบโอ้โห รู้สึกได้ของเยอะมาก อันนี้ได้เป็น booster นะครับ เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ ได้แหวนหัวกะโหลกมานะครับผม ต่อมาเราก็จะได้เป็นผ้าคลุมเหินหาวนะครับ แล้วก็เป็นหมวกเหินหาวด้วยนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็เท่าที่ดูนะ ก็จะเน้นความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็บวก damage เวทด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีติด cri นั่นเองนะ อันนี้คือคุณสมบัติของเซตเขานั่นเองนะทุกคน แล้วก็ได้เป็นกล่องนะ แล้วก็ไม้เท้า จอบวิธีการมันนี้เป็นของมีค่านะครับ แล้วก็ได้ figure ด้วยนะทุกคน และสุดท้ายก็ได้เป็นปืนครกมือนั่นเองนะ โดยรวมการสู้บอสของผมนะครับสำหรับบอสตัวนี้เนาะบอสมาลูเกสเนี่ยก็ ถือว่าโอเคมากเลยนะ ในการสู้2รอบครั้งนี้นะครับ ก็ครั้งแรกได้เป็นไอ้นี่มานะทุกคนดีมากเลยนะ ก็จะเป็นเลนรอยแยกนั่นเองนะ คือของสวมใส่ชิ้นนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน ก็คือแบบเพิ่ม damage เวท 8% นะแล้วก็ teleport ได้ด้วยนะทุกคน ถือว่าดีมากเลยนะครับผม ก็โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการสู้บอสมาลูเกสของผมนั่นเองนะ ก็มีของใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคน ยังไงทุกคนก็ลองมาสู้กันดูนะครับ แล้วก็คำแนะนำของผมสำหรับการสู้บอสตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ เราต้องมีอาหารที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นแรปพริกไทยอิ่มท้องนะทุกคน ก็คือส่วนผสมหลักในการวิ่งเร็วเนี่ยก็คือเป็นพริกไทยระเบิดนั่นเองนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำเนาะก็จะเป็นเจ้านี่เลยทุกคนเป็น ขนนกว่องไวนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มการ dash ของเรานั่นเองนะครับ ให้มัน ไกลมากยิ่งขึ้นหนีได้เร็วมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเราได้เลนรอยแยกมาแล้วเราเล่นสายเวทอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ work มากๆเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนคือหนีอย่างเดียวคือจบนะครับ แล้วก็พอเราหนีพอเราจับจังหวะได้แล้วเนี่ย เราค่อยสวนกลับนั่นเองนะ หรือถ้าเกิดว่าใครเล่นสาย summon เหมือนผมเนี่ย ก็ง่ายมากๆเลยหนีอย่างเดียวนะทุกคน แล้วก็คอย summon ลูกน้องนะครับ แค่นี้มาลูเกสก็ตายแล้วนั่นเองนะทุกคน ยังไงทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม